ว่าด้วยความเชื่อนะคะ มีข้อแนะนำมาแนะนำกันว่าก่อนที่เราจะไปงานศพเราควรจะเตรียมตัวยังไงนะคะ ควรจะเตรียมตัวยังไงบ้าง แนะสิบข้อที่ควรรู้ก่อนที่จะไปงานศพนะคะ มาดูกัน ข้อที่หนึ่งก่อนเราจะออกจากบ้านไปงานศพ ให้เราพกกิ่ง กิ่งทับทิมนะคะ กิ่งทับทิมหักกิ่งทับทิมมาสักก้านหนึ่งสักกิ่งหนึ่งกิ่งเล็กๆใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อนะคะ เชื่อกันว่าว่าถ้าพกกิ่งทับทิมไปแล้วจะป้องกันเราจากสิ่งชั่วร้ายได้นะคะ ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองก็เตรียมน้ำที่มีใบทับทิมไว้นะคะ ไว้ล้างหน้าตอนกลับจากงานศพ เป็นน้ำแช่ใบทับทิมนะคะ แช่ใบทับทิม เพราะอะไร เพราะเขาเชื่อว่าคนโบราณเขาเชื่อว่าล้างหน้าเพื่อว่าไม่ให้วิญญาณที่ตามเรามาเข้ามาในบ้านได้นะคะ วิญญาณที่ตามมาจากงานศพตามเราเข้ามาในบ้านได้ เชื่ออย่างนั้น นี้ข้อที่สามให้นำเข็มกัดกัดเสื้อชุดคลุมท้องไว้นะคะ เพื่อป้องกันเด็กแท้งนะคะ ในกรณีที่ตั้งท้องนะคะ ตั้งท้องตั้งครรภ์แล้วก็จำเป็นต้องไปงานศพ ให้เอาเข็มกัดกัดเสื้อไว้ที่หน้าท้องนะคะ ข้อที่สี่ก็ให้เราพกมีดไปในงานศพ เพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้ อันนี้เขาแปลกนะ เราพกมีดมันเป็นความเชื่อนะคะ ทีนี้ข้อที่ห้าห้ามลอดมองใต้หว่างขานะคะ ห้ามมองลอดใต้หว่างขา เพราะอะไร เพราะก็บอกว่าถ้ามองใต้หว่างขาไปยังโลงศพไม่ควรทำเพราะจะเห็นคนตายนะคะ จะมองเห็นคนตาย ข้อที่ข้อที่หกอย่าชมพวงหรีดว่าสวยนะคะ พวงหรีดที่มีอยู่ในงานศพเราเห็นไปเฮ้ยมันก็สวย มันก็สวยจริงๆนะ แต่ว่าเขาบอกไม่ควรชม อย่าชมนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าจะมีงานศพตามมาอีก คนที่กำลังไม่สบายไม่ควรไปงานศพ เพราะอะไร เพราะว่าดวงจิตกำลังอ่อนแอ วิญญาณและสิ่งอัปมงคลต่างๆ จะเกาะติดตามตัวมาที่บ้านนะคะ จะตามติดมานะคะ แล้วก็ต่อไปข้อที่แปดไม่ควรรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในงานศพ หากใครที่ดวงตกชะตาไม่ดี หรือเป็นปีชงไม่ควรรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในงานศพ เพราะสิ่งชั่วร้ายต่างๆจะเข้ามาทำร้ายเราผ่านทางอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ว่ากันอย่างนั้น ทีนี้ข้อที่เก้าห้ามหยิบดอกไม้จันทร์ส่งต่อกันในงานศพ เพราะการยื่นดอกไม้ให้กันนะคะ ในงานศพ เป็นการยื่นส่งความตายให้ต่อกันนะคะ เสมือนการแช่งให้ผู้รับตายนะคะ เสมือนเป็นการแช่ง ฉันให้เธอ เธอเป็นศพคนต่อไป อ่าเขาเชื่อกันแบบนั้น ข้อที่สิบที่สำคัญอย่าลืมพวงหรีดนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และแสดงออกถึงความเสียใจต่อเจ้าภาพนะคะ และญาติมิตรของผู้เสียชีวิต ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะนะคะ